อ่า random นะคะ คลิปนี้จะเป็นสุ่มแล้วกัน เอาเป็นว่าไพ่เล่าเรื่องนะคะ บังเอิญที่เจอคลิปนี้นะคะ ไม่รู้ว่า อี พี ที่เท่าไหร่แล้วนะ ก็ไม่ได้นับเพราะว่าทำหลายช่องหลายคลิป <laughs> มาขอให้เป็นดวงคุณ ขอให้ดวงนี้เป็นดวงดีนะคะ ใครที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ก็ขอให้ อ่า มีแต่สิ่งดีๆแล้วกันนะคะ มาดูว่าเป็นคลิปของคุณหรือเปล่า นะคะ แรนดอมนะคะ อิทธิพล สามสิบ วันนะ เอาแค่นี้พอ แรนดอมภายใน สามสิบ วันนี้นะคะ คืออ่ะ หนึ่งเดือนไม่เกิน สาม เดือนค่ะ โอ้ หนึ่งถ้วยมาเลยเหรอ <laughs> หนึ่งถ้วยค่ะ หนึ่งถ้วยคืออะไรนะคะ ถ้วยคือสิ่งที่เป็นจิตวิญญาณ ความรักนะคะ สื่อสัมผัสนะคะ ความรู้สึกอย่างเงี้ย อืม ขึ้นมา Five of Cups Nine of Pentacles ขึ้นมา The Fool Eight of Swords นะคะ อืม คนที่ชมคลิปนี้นะคะ ไม่รู้ว่าใช่พลังงานของคุณไหม นะคะ หลายคนหลายท่านนะคะ อ่า ถ้าใช่นะ ก็ ก่อนหน้านี้อ่ะ คุณอาจจะ เริ่มต้นหรือก้าวออกมาจาก comfort zone หรือการที่จะก้าวออกมาจาก สิ่งที่คุณแบบบล็อกตัวเองไว้นะคะ เพื่อที่จะไขว่คว้าหรือว่ารับโอกาสบางอย่างนะคะ จากจักรวาล โอกาสนี้นะคะ ยื่นให้แบบง่ายดาย เป็นความรัก เป็นการศึกษา เป็นการเรียนรู้ เป็นการเรียนรู้ หรือโอกาสที่ดีหลายอย่างนะคะ เออ บางคนก็คือมีการเริ่มต้นบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ การเริ่มต้นที่จะนำพาตัวเองออกมาจาก สถานที่หรือจุดจุดหนึ่งทางด้านความรู้สึกก็ได้ หรือคุณอาจจะกล้าที่จะ ปลดแอกตัวเองออกมาจากจุดที่คุณไม่แฮปปี้อ่ะ แล้วไขว่คว้าโอกาสน่ะ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ หรือคุณได้แบบเข้าสู่การเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับ สายจิตวิญญาณนะคะ เออ หลายคนหลายท่านเป็นธาตุดินธาตุน้ำนะคะ ในนี้กรกฎมีนพิจิกนะคะ พฤษภมังกรกันนะคะ เออ inner ของคุณคุณจะเป็นคนที่ อ่า เป็นคนอ่อนโยนน่ะ แต่ก็เป็นคนที่มี comfort zone มีกำแพงสำหรับตัวเองพอสมควรนะคะ แต่เป็นคนที่รักอิสระนะคะ เออ รักอิสระ เป็นคนที่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ซื่อสัตย์ นะคะ เป็นคนที่ซื่อสัตย์ เป็นคนที่ อ่า ถ้าได้ลงมือทำอะไรแล้วคุณก็อยากที่จะเสมอต้นเสมอปลายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ทำไมคุณถึงมาเจอคลิปนี้คะ ทำไมคุณถึงมาเจอคลิปนี้ ขอดูว่า Heaven มนตรานะคะ สื่ออะไรถึงคุณ ทำให้คุณได้มาเจอคลิปนี้ อ่ะ Grading Wellness นะคะ ขึ้นมา อันนี้คืออะไร Balance is the key to a life of infinity miracle คุณอาจจะเพิ่งได้ยินคำนี้วันนี้หรือคุณเพิ่งผ่านคำนี้หรือผ่านสิ่งนี้นะคะ มาก่อนที่จะเจอคลิปนี้ นั่นก็คือว่าความสมดุลคือกุญแจนะคะ ของชีวิตของคุณนะคะ ที่มันไม่มีที่สิ้นสุดเกี่ยวกับในเรื่องของปาฏิหาริย์นะคะ อาจจะเป็นสาย manifest หรือว่าคุณพบทางออกพบ keyword หรือว่าความลับอะไรบางอย่าง แต่ว่าสิ่งที่จะนำพาคุณไปสู่กุญแจนั้นก็คือความ balance ความสมดุล โดยเฉพาะอะไร อารมณ์ความรู้สึกจินตนาการสัญชาตญาณนะคะ เลยนำพาให้คุณได้มาเจอคลิปนี้ Shining Shame ขึ้นมาค่ะ Shining Shame คืออะไร When I share my deeper pain I give myself นะคะ permission to be คุณอาจจะแบ่งปันนะคะ อ่า ขออีกหนึ่งใบนะคะ ทำไมคุณถึงมาเจอคลิปนี้ เป็นคำตอบของคุณหรือเปล่านะคะ อันนี้ขึ้นมา Honestly Advanced Advanced นะคะ อันนี้คือ Passion เหรอ Fire อ๋อ คุณจะเห็นว่ามีดอกบัวเนาะ มีดอกบัวเกิดขึ้น ไพ่ใบนี้นะคะ ก็คือเหมือนการให้เกียรตินะคะ ให้เกียรติกับ เหมือนสิ่งที่มันกำลังไหม้อยู่ เป็นสิ่งที่มันกำลังเป็นแบบไฟลุกโชนอยู่อะไรประมาณเนี้ย ดังนั้นเขาบอกว่า ไฟนะคะ จะเผยให้เห็นเส้นทาง <laughs> ไฟไฟจะเผยให้เห็นเส้นทาง เป็นเส้นทางใหม่แหละ เมื่อการเผานั้นหมดลงนะคะ อ่า อย่างเช่นแบบ อ่า เขาเรียกอะไรนะ เหมือนแบบว่ากำลังมีกองไฟอยู่ เออ หรือว่าไฟนั้นน่ะ มันกำลังไหม้ มันกำลังมีการสุมอยู่นะคะ แต่การเกิด กองเพลิงกองไฟนั้นมันจะเผยให้เรานะคะ เห็นเส้นทางใหม่นะคะ แต่มันจะเกิดขึ้นหลังจากที่กองไฟนั้นมันมอดลงนะคะ เออ สิ้นสุดการไหม้ เพราะงั้นพอจะรู้แล้วล่ะนะคะ อืม พอจะรู้แล้วว่าทำไมคุณถึงมา <laughs> เจอคลิปนี้ขออธิบายให้คุณฟังเลยแล้วกันนะคะ อันดับที่หนึ่ง กุญแจอะไรนะคะ กุญแจของคุณก็คือการ balance นะคะ สิ่งที่ spiritual healing นะคะ ไพ่คลิปนี้น่าจะเป็นสายนั้นมากกว่า โอ้ ชีวิตของคุณนะคะ ถ้าคุณมีการ balance ทุกสิ่งทุกอย่างจะสอดคล้องอย่างง่ายดายทุกอย่างคุณจะใช้ชีวิตอย่าง flow ได้แบบจากนี้ไปถ้าคุณเจอการ balance นะคะ balance คืออะไรก็คือความสมดุลไม่มากไปไม่น้อยไปเดินทางสายกลางนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าคำว่าไม่มีที่สิ้นสุด miracle หรือว่าปาฏิหาริย์มันมีอยู่จริง แล้วมันมาแล้วมันจะมากับแบบความรวดเร็วแบบฉับพลันแบบไม่คาดคิดนะคะ นี่คือชีวิตของคุณจะชอบเจอปาฏิหาริย์ในเมื่อคุณมีสมความสมดุลทางจิตใจร่างกายจิตวิญญาณแล้วสิ่งสิ่งนี้จะเกิดขึ้นนะคะ นี่คือคำตอบที่คุณได้รับแล้วก็มันมาถูกทางแล้วนะคะ อ่ะแล้วไงต่อ บางคนกำลังหาข้อมูลกับคำตอบนี้อยู่ใช่ไหม นี่คุณเจอแล้วนะคะทำไงล่ะหมอโบ การกระทำอ่าการทำเรื่องอย่างเงี้ย ทุกคนมีไม่เหมือนกันนะคะ บางคนกำลังหาข้อมูลกับสิ่งที่ตัวเองอยากรู้ภายในว่าฉันจะเรียนรู้ตัวตนที่สูงสุดของฉันได้ยังไง เออ ประมาณนี้ อย่างเช่น ฉันควรจะ manifest แบบไหน ฉันถึงจะเข้าใกล้สิ่งที่ฉันอยากได้มากที่สุดประมาณนี้ justice นะคะอาอาจจะมีใครสักคนบอกคุณนะคะ หรือช่วยเหลือคุณในด้านนี้นะคะ กับข้อมูลนะคะ justice ก็เป็นเลขแห่งความสมดุลหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองเหมือนกัน ดังนั้นคุณรู้ตัวหมอบอกว่าคุณรู้แล้วว่าคุณควรทำยังไง คุณจะได้คำตอบค่ะ ก็คือความสมดุลนะ มาอันดับแรกแล้วไปแยกเอาว่าตัวเองไม่มีความสมดุลเรื่องใดบ้างตอนนี้ อ่ะ ต่อมา ใบที่สองนะคะ แบ่งปันความเจ็บปวดของตัวเอง ถือว่ามันเป็นหน้าที่ของคุณในเรื่องของอารมณ์นะคะ บางคนบางท่านอาจจะมีประสบการณ์นะคะ ทางด้านความเจ็บปวด ความผิดหวังนะคะ แต่คุณสามารถที่จะเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของผู้คนที่ผ่านประสบการณ์นั้นมาแล้วนะคะ เออ แล้วคุณก็เข้าใจมันได้ดี คุณมีสัญชาตญาณแห่งความเป็นแบบ healing นะคะ สายจิตวิญญาณอยู่ในตัว หรือว่ามีเซนส์รับรู้ความรู้สึกของคนอื่นได้เป็นอย่างดีนะคะ คุณจะรู้สึกถึงความเจ็บปวดของคนอื่นได้เป็นอย่างดีอะว่าเขารู้สึกยังไง เขาคิดยังไง เขาเจ็บปวดขนาดไหนอะคุณเข้าใจบาดแผลตรงนั้นได้ดี เพราะคุณเคยมีบาดแผลมาแล้วนะคะ แล้วไงอีก Six of Swords นะคะ ถ้าคุณนะคะได้ sharing ตรงนี้มันจะทำให้ภายในของคุณน่ะ มัน move on นะคะ มันมันออกจากความแบบความเจ็บหรือว่าบาดแผลอะไรบางอย่างที่คุณไม่สามารถเอามันออกได้ บางครั้งต้องแบ่งปันออกมาแบบเนี้ยนะคะ เออ จากการ sharing แบบเนี้ย จากการแบ่งปัน อ่ะ แล้วอะไรต่อ มันจะทำให้คุณค่ะเจอ soul searching ของคุณ หรือว่าไม่ใช่เด็กอ่า higher self ของคุณนะคะ ก็ตามมาด้วยเช่นกันนะคะ นี่คือเป็นวิธีนะคะ ที่คุณ connect นะคะ กับ higher self ของคุณหนึ่งอย่าง สมดุลนะคะ แบ่งปันประสบการณ์จากบาดแผลนะคะ เหมือน remove หรือ move on จากแผลนั้นนะคะ ทำให้ higher self ของคุณน่ะ เข้าถึงตัวตนที่สูงสุดของคุณได้นะคะ อ่ะแล้วอันนี้คืออะไรนะคะคุณจะเห็นเส้นทางอะไรอู้ Ace of Pentacles คุณจะเจอทางที่ใช่ในชีวิตคุณค่ะนี่คือทำไมจักรวาลให้คุณเจอคลิปนี้ นะคะตอนนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าสถานการณ์ของคุณมันร้อนรุ่มร้อนรนอย่าลืมนะเราต้องให้กองเพลิงนั้นดับก่อนนะคะพอ กองไฟนั้นดับมอดลงคุณถึงจะเห็นเส้นทางที่แท้จริงของชีวิตไม่มีอะไรที่ไม่มีใครที่จะกระโดดเข้ากองไฟตอนที่มันยังร้อนหรือว่าสุมอยู่นะคะถ้ามันแบบ อ่ามันมอดลงก่อนคุณจะเห็นเส้นทางของคุณนะคะอย่างที่ อ่า อันนี้เป็น healing mantra นะคะบอก อ่ะขออีกหนึ่งใบ เส้นทางของคุณน่าจะไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของงานด้วยนะคะประสบการณ์ด้วยความมุ่งมั่นด้วย นะคะ Seven of Wands ขึ้นมานะคะ การเรียนรู้ด้วยเช่นกัน การเรียนรู้เสริมเพิ่มทักษะต่างๆนานาคุณจะรู้ว่าคุณควรจะเรียนอะไรคุณจะรู้ว่าคุณควรจะไปทางไหนจะเติมอะไรให้กับตัวเองเพื่อที่จะมีประสบการณ์เพื่อที่จะนำมาใช้ประโยชน์ให้มันเกิดขึ้นจริงในชีวิตของคุณนะคะ อุ๊ยเลิศแท้ <laughs> เลิศนะ อ่ะทีนี้เรารู้แล้วทำไมเราถึงมาเจอคลิปนี้นะคะขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณ ทีนี้เรามาดูว่า ไฮไลท์ส่งคุณสุดท้ายขอห้าใบ อ่า intuition ของคุณนะคะ The Moon ขึ้นมานะคะช่วงนี้อาจจะมีความรู้สึก นะคะว่าคุณสัมผัสอะไร เออแต่บางทีก็คุณเองคุณก็จะเหมือนสับสนด้วยกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย Emperor สามดาบ อ่าถ้าบางคนบางท่านนะมีปัญหานะคะกับบุคคลที่สามหรือกับใครก็ตามที่ อ่า ที่ ที่อกหักมาหรือมีปัญหากับความรักมาเนี่ยนะคะ คุณก็ต้องใช้สามเทคนิคนี้นะคะในการเยียวยา อืม เนี่ย แล้วคุณจะก้าวข้ามผ่านแล้วก็มีความสุขได้อีกครั้งหนึ่ง นะคะนี่คือเหตุผลทำไมคุณมาเจอคลิปนี้อาจจะมีความ เฮ้ยไม่ได้ดั่งใจกับบางเรื่องโดยเฉพาะเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่ามันมีความสับสนวุ่นวายจิตใจหรือบางคนมีความรักอกหักอะไรอย่างเงี้ยก็มีหรือความสัมพันธ์มันถูกหลอกอะไรอย่างเงี้ยเราต้องใช้สามอย่างนี้นะคะในเรื่องของการ healing แล้วดึงดูดนะคะ อ่า โอ้โห The Sun มานะคะ Sun กับ Moon มาประกบกันคือปรากฏการณ์แบบไม่คาดฝัน <laughs> บางคนจะเลิศจะเด่นมากนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของอะไรคะในเรื่องของการงานการเงินนะคะในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนนี้นะคะอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นอย่างที่บอกมันมีจังหวะมันมีเวลาของมันนะคะสิ่งที่คุณควรโฟกัสที่สุดคือความสมดุล นะคะความสมดุล แล้วมันจะเป็นประตูเป็น keyword ให้คุณอะ ได้ในสิ่งที่คุณ แค่คิดก็ได้แล้ว ไม่มีที่สิ้นสุดกับปาฏิหาริย์ของคุณบอกไว้เลย ถ้าคุณแค่มีความสมดุล คุณจะใช้กฎตรงนี้ได้ สุดท้ายและท้ายสุดหมอโบขอเปิด Special Book นะคะ ให้กับเพื่อนๆ ที่บังเอิญเข้ามาเจอคลิปนี้ขอหนึ่งหน้า อุ๊บ อ่า เอาใครดี เอาคนนี้แล้วกันนะคะ หน้าสองเจ็ดห้านะคะ อันนี้คือคุณเจนะคะ ทุกคนถาม ทุกคนถามผม ว่าฉันจะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น เป็นสุขเพิ่มทวีขึ้น รื่นรมขึ้นในโลกนี้ได้อย่างไร อ่า คำตอบนั้นง่ายมาก แรกที่สุดคุณจะต้องชะลอตัวเอง ให้ช้าลง จนใส่ใจกับเรื่อง ภายนอก เดี๋ยวนะ เอาใหม่ คุณจะต้องชะลอตัวเองให้ช้าลง จนใส่ใจกับเรื่องภายนอกได้ เราสอนเรื่องนี้กันในวงการธุรกิจ วงกรธุรกิจ ซึ่งนำมาประยุกต์ใช้กับธรรมชาติของมนุษย์ เพราะธุรกิจก็คือการทำความเข้าใจ ธรรมชาติของมนุษย์นั่นเอง ยิ่งคุณสนใจและใส่ใจคนมากเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งพบสิ่งพิเศษมากขึ้น และยิ่งให้คำตอบกลับมามากขึ้นเป็นธรรมดา และวงจรนั้นก็ย้อนกลับมาหาคุณ อ่า หมายความว่าอะไร หมายความว่า ถ้า ถ้ายิ่ง อ่า เขาเรียกว่า ถ้าเราให้ความสนใจนะคะ เออ กับ กับสิ่งที่เราสนใจหรือว่าใส่ใจกับคนอื่นมากขึ้นเท่าใดเนี่ย นะคะ เออ เราก็จะพบกับสิ่งที่พิเศษมากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ อ่า ยิ่งจะได้กลับมา มากขึ้นเท่านั้นนะคะ ดังนั้น ถ้าเราอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีหรือมีความสุขนะคะ ในโลกใบนี้ เราก็ต้องชะลอตัวเองลงนะคะ ให้มันช้าลง จน จนใส่ใจกับเรื่องภายนอกได้อย่างเงี้ย เออ อ่า สิ่งรอบข้างของเราคนอื่นด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย เนาะ แล้วยังไงเข้าใจง่ายไหม มันเป็นแบบคำศัพท์ที่นั่นมาเนาะ จบหรือยัง ยังไม่จบ เขาบอกว่า อย่างที่สองเลย คุณก็จะต้อง เฝ้ามอง ผมรู้ว่า หนักไปทางซีเรียสเอาใหม่นะคะ คุณจะต้องรับทราบถึง ความไม่รู้และความอยากรู้อยากเห็นเหมือนเด็กๆในตัวคุณ อย่างที่สามคือคุณจะต้องอยู่กับปัจจุบัน ที่นี่ และเดี๋ยวนี้ อ่า อยู่กับปัจจุบันที่นี่และเดี๋ยวนี้นะคะ อืม การอยู่กับปัจจุบันหมายถึงการเข้าไปเกี่ยวข้อง และก็รับรู้สิ่งที่คนอื่นกำลังพูด อย่างลึกซึ้ง เฝ้ามองดูเขาเหล่านั้น แล้วก็ตอบสนองต่อกริ ตอบสนองต่อกริยาท่าทางของพวกเขา นะสุดท้ายนะคะ ให้สนุกกับกระบวนการนี้นะคะทำตัว เราทำตัวเราให้มันยุ่งมากเกินไป มันเคร่งเครียดมากเกินไปอ่ะ เออ บางทีก็พยายามนะคะ ในพยายามให้ได้มาในสิ่งในสิ่งนี้แบบไม่หยุดหย่อนอย่างเงี้ย คนเราจะเป็นอย่างนี้นะคะ พยายามทำ อะไรหลายอย่างพร้อมๆกัน อย่างเงี้ยก็มีบางคนนะ วิธีที่ดีที่สุดกับความสัมพันธ์ก็คือความรับผิดชอบ นะคะ เออความรับผิดชอบไม่ใช่แค่รับผิดชอบเรื่องเวลาเท่านั้น แต่คุณจะต้องรับผิดชอบ และคุณก็จะต้องอยู่ที่นั่นด้วยจริงๆ เพื่อเข้าไปเกี่ยวกับความสัมพันธ์ ใช่ไหม ความสัมพันธ์มันก็คือความรับผิดชอบเหรอ ความเสมอต้นเสมอปลายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอาละค่ะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอให้คุณแบบ เจอความ balance มีปาฏิหาริย์ นะคะ แล้วก็ ค้นพบหนทางของคุณ แล้วก็ปลดปล่อยนะคะ ความทุกข์หรือบาดแผลอะไร หรือปัญหาที่มันมีอยู่ให้ออกไป จากเส้นทางของชีวิตเรานะคะ อ่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นค่าครูให้หมอโบเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ที่แฟนเพจให้ด้วยนะ เลิฟๆค่ะ